สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer อีกเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
Desert Eagle
เออ ซื้ออะไรก็ซื้อตีตึก
ก็นี่แหละเนี่ย
ให้ศัตรูชื่อเอา อ้าว ไม่ใช่
เป็นฝาแฝด ใช่ไหม
แปด
เป็นแฝดกัน
ให้ใส่ชุดเหมือนกัน
อืม
นานแล้ว
ไง
ไม่ได้ดีเป็นคนยิง
<laughs> เห็นไหม Desert Eagle ใช้ได้อยู่นะ
ไม่ค่อย เห็นแล้ว
อยู่ไหนวะ โอ
ตาย้ ซ่อมบึ่มเลย
ไม่ได้ยิงเลย
แต่บอกให้มาช้า
<laughs> โดนมันยิงก่อนนะสิมันตามเมื่อกี้
อืม
โอ้ยพอเสร็จมันแล้ว <laughs>
นี่
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ชนะเลย นี่ซื้อหมด ไอ้ซื้อ เอ็ก เอ็ม แปด
เอ้ยไม่ใช่
ใช่ไหม เอ็ม แปด
พี เก้า
เอ็ม พี เก้าศูนย์
กิล cooldown อยู่
อะไรวะ
สายย่อ
สายย่อเหรอสายย่อ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย ขอบคุณ
You think you can take me? You can't!
ขอบคุณครับ
ดูครับแจ๊ค
<laughs>